สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านแพงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเฮ้อเดี๋ยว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 เอ้าโก้ถุงขาผู้ใดนี่
ของผู้ใดล่ะลูกนี่
บ่ฮู้คือกันครับแม่ตายละของผู้ใดน้อยคือซวยแท้ต่างคนต่างหอบของหอบเสื้อผ้าไปซักนะครับ เข้าบ้านครับผมวันนี้วันนี้บ่มีการแสดงนะครับพี่น้อง วันนี้ไม่มีงานไม่มีการแสดงนะครับวันนี้ว่างเบิดมื้อเบิดคืนนะครับผม พักผ่อนหนึ่งวันนะครับก่อนสิออกเดินทางมื้ออื่นบุรีรัมย์นะครับสองร้อยกว่ากิโลเมตรมื้อนี้เข้าบ้านพักแม่ไปไสวะตอนนี้สามโมงครึ่งนะครับผม
พี่เปี๊ยกพี่แบมลงรถไปค่ะ
แบม แบมบ่ทันได้เห็นเดะ
เพราะว่าพัสดุหนูพัดได้เพื่อนของพี่พัสดุมาให้
โอ้
นั่นพี่บอกหนูพี่แบมนอนที่ฟัง
บอมบอมบ่ทันได้ตื่น แบมนี่บ่ทันได้เห็น สตาร์ทเป็นบ่น้อนี่เนาะ นี่ สตาร์ทติดเฉยเลย ก็สิมีรถหลายๆคันนะครับ รถหลายๆคันมาจอดที่โดมนะครับผม เพราะว่าบ่บ่มีเวลาได้ขี่ เพราะว่าไปนำรถวงนะครับ สิไปไส
เดี๋ยวจักนาทีแล้วอื้อแม่นมยังไปนี่นอนออกได้บ่เด้
สิออกไปเลยบ่
ไปเลยตัวไปหานอนเรื่องสิบ่นอน
นอน
เออนอนตัว บิวตี้ว่าหนาแม่เซ็ตบอกมันแดงบ่ บ่
มันเป็นแก้มแดงๆหรือเปล่า
บ่
อิหยังคือสิเช็ดบ่ออก
จักแล้วเนี่ยมึงสิล่ะ
น้ำก็อาบอยู่
เออไม่ใช่แม่แม่ก็ยังว่าเซ็ตอยู่
มันก็ต้องออกแหล้วเนาะ
อืม
อ๋อก็ขนของขึ้นรถไปเลยแม่นบ่เสื้อผ้าอิหยัง
กัน เออคนใช้รถไปโลด น้ำไหนขับออกเรื่อย น้ำมาขึ้นรถไหมมันก็ห่อนก็เนี้ยมาขึ้นรถน้ำมันมันก็ห่อน เรียกกันที่แล้ว
ห้านาที เพิ่งฮอดแบบสดๆร้อนๆนะครับผม บางคนก็บ่ทันได้ตื่นลงจากรถนะครับ จุกผักบัวก็ยังไม่ตื่นนะครับผม หลับอยู่เทิงรถ มื้อนี้อากาศบ่ทันร้อนปานใด คือจั่งสิบ่มีแดดนี่ล่ะพี่น้อง เป็นฟ้าแบบ ที่สิ สิว่าครึ้มก็บ่ครึ้มนะครับ เป็นเมฆหลายหลายนะครับ บ่ บ่ บ่เป็นเมฆหนาคือฝนสิตกปานใด มาแล้วมาแล้ว พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศภายในบ้านพักสาวน้อยเราครับ อากาศเย็นเย็นนะครับ ลมเย็นวีวี ฮึ มีฝน เริ่มมีฝนปรอยน้อยน้อยลงมาแล้วครับ เอ้า เหมือนฝนจะตก วันนี้พักผ่อนหนึ่งวันนะครับ พักผ่อนหนึ่งวันหนึ่งคืน มื้ออื่น มื้ออื่นเดินทางต่อนะครับ น่าจะสายๆนะครับ พรุ่งนี้เราทำการแสดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวเขตใดอำเภอใดเดี๋ยวแจ้งพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเราเดินทางมาถึงนะครับ พักผ่อนมื้อหนึ่งครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ